ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันอีกเช่นเคยผมอยู่กับผมก้าวผม วันนี้ครับเราจะมาพาทุกคนครับมาเล่นเกม Genshin Impact ครับผม ซึ่งเราครับนำมาพาครับโดยผมมาทำ challenge ในการที่ผมจะใช้ตัวละคร flins ครับผม เทพจันทราชาจันทราสุดหล่อเหลาของผม มาต่อสู้กับบอสทั้งหมดในเกมผม ว่าสภาพ flins ตอนนี้ครับไม่รู้ว่าจะพูดว่ายังไงดีวะ ซึ่งตอนนี้ครับ flins ครับตัวละครของผมครับยังไม่เลเวล 90เลยด้วยซ้ำผมตอนนี้เลเวลของผมอยู่ที่ 88 เลยครับผมนะฮะกับทีมผมครับที่เลเวลยังไม่ถึง 90 ด้วยซ้ำผมนะฮะเพราะว่าเรซินที่ผมใช้ไปฟาร์มครับมันหมดก่อนนะผมเอาไปฟาร์ม ไอ้นี่จนหมดแล้วผมนะฮะตัวละคร flins ของเราครับอาวุธผมใส่เป็นอาวุธสายฟรีที่ค้ามาจากเมืองนอตคลายผม ขัดเกลา2ครับ artifact ใส่เซตประจำตัวนะผมนะฮะกลุ่มดาว 40 พอสวัสดิ์ผมอัพ6กับ7นะผมก็เลยไม่ค่อย อัพมากเพราะว่าแม่งขี้เกียจหาผมเงินแม่งก็ไม่พออีกโอเคครับผมไม่เป็นการเสียเวลาเราก็เริ่มมาตีบอสกำจัดบอสทั้งหมดในโลกนี้ให้หมดเลยผมนะฮะรวมถึงใน dungeon นะผมนะฮะ ซึ่ง dungeon กับบอสในโลก Genshin ครับมันแตกต่างกันสิ้นเชิงเลยคือแม่ง แต่ละตัวนี่คือแม่งโหดระดับ god เลยอะไอ้เหี้ยขนาด flins กูแค่ เลเวล90ถ้าเกิดสมมติว่า flins กูเลเวล90นะไอ้เชี่ยแม่งยังเอาบอสแม่งตัวเดียวเต้นตบ flins ทีเดียวแม่งร่วงดองนอนมาจมกับพื้นเลยอะ โอเคครับเราก็มาเริ่มกับบอสตัวแรกผมนะฮะซึ่งตอนนี้ผมจะมาตีบอสรวมตัวนี้ผมบอสรวมตัวนี้ครับ มาเริ่มคือสภาพ flins ตอนผมสุ่มมาตอนนั้นนะผมนะฮะตอนที่ผมทำคลิปสุ่มตอนนั้นครับคือ flins ตอนนั้นครับผมยังหาอัพของไม่ได้เลยไอ้เหี้ยแม่ง ทั้ง XP อะไรพวกนี้ครับหมดโล่งโจ้งหมดครับไม่ได้ฟาร์มเลยครับผมนะฮะเพราะว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นครับตอนนั้นนะเพราะว่าผมไปเล่นเกมอื่นมาผมก็เลยไม่ค่อยได้ลงคลิปที่มันเกี่ยวกับ Genshin พวกนี้ผมนะฮะ โอเคครับบอสตัวแรกครับลูกบาศก์ลมผมดูดิ ตัวนี้จะไหวไหม ตัวละครกูไม่น่านะโอเคเราก็เริ่มเลยครับผม มา ถอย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 ผมรู้จักมันดีว่าตัวนี้มันเล่นยังไง มันใช่เหรอจะเปิดตู้มตอนนี้แหละปล่อยให้หมด ไม่เอากดผิดเฉยลืมไปว่ามันพลาดลงไม่ได้เฮ้ย อย่าละ นี่ล่ะนี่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 โอ้โหไม่ทันว่ะ ชิบหายละ ผมต้องคอยโอ้โห รบเป็นไงล่ะไม่ได้แดก นี่นะ ใช้ ไม่หรอกคือฟื้นฟูพลังงานของฟินตอนนี้ผมอยู่ที่นั้นหมดเลยครับผมมันก็เลยมันได้ใช้โอ้ย อะไรอะ เนี่ยโอ้โหวิ่งหนีแล้ว นี่มันเทพวายุสลาตันแย่และเมติกนี่มึงสร้างตัวอะไรมาวะเนี่ย โอ้โหโอ้โห แดงเยอะจริงโอ้โห ผมตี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  ตีผมดูคอมโบคุณลืม โอเคโอเคมา ไปโอ้ย ไอ้ยัดลบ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 โอ้ย ต้องเก็บลูกบาศก์ต้องเก็บไอ้พวกนี้ผมนะเพื่อมาให้ โอเคกูจะ ชิบหายแล้วชิบหายเกือบแล้ว ปึ๊บปึ๊บ เก็บพวกนี้เก็บ ได้น้อยจังวะโอ้ ไม่อ่ะ โอ้ยอาจจะอีกนานเลยนะตอนเนี้ย อุ้ย เออมึงอยาก ใช่ไหมขอต้องกระโดดอีก ไม่นะน้องไอโนกูตาย โอ้โห น้องกูมาแตะตอนแม่งกำลังใช้มึงบ้าปะเนี่ย มึงน้ำยาฟื้นคืนชีพ ลืมไปตัวละครลมแม่งใช้ไม่ได้กูลืม โอ้ย ซึ่ง EP ซึ่งใน แผ่นนี้ในเกมนี้ผมนะผมจะทำเป็น EP ครับผมเพราะว่าแม่งมันมีวอลตั้งหลายตัวเกินผมทำไม่ไหวหรอก โอ้ย แม่งก็น่ารำคาญเลย อย่าทำน้องกู โอ้ย เมื่อไหร่แม่งมอสแล้วจะเลือดจะตายวะเนี่ยไม่ไหวแล้ว คือถีบฟิน เนี่ยท่าลงมา ล่าลูกสลาตันเนี่ย โอเคมา ตีตรงนี้จังหวะนี้ตี โอ้ย นี่ก็อึดจังเลยเฮียโอ้โห เก็บพวกเราลมนี่ก่อนนั้นอันติมันมามันตายแน่ เฮ้ย ไอ้เชี่ยแม่ง เก็บได้ไหมเนี่ยเก็บได้นิดหน่อย มาจังหวะโอไม่ได้ว่ะพี่จังหวะไม่ได้ ไอ้ท่านั้นมาแล้วไอ้ชิบหายเอ้ย กูอยู่ที่ไกลที่สุดของผมอยู่ที่ให้ไกลที่สุดเกือบแล้ว ท่ามันโอ้โห อันตีหน่อยไหม เออนั่นแหละ ต่อไปครับก็เก็บ ให้เร็วสุด เฮ้ย ดึบ ดึบเรียบร้อย ถ้าเกิดบอสตัวนี้ไม่เก็บไอ้ลมที่อยู่ด้านบนนะครับมันจะเลือดของมันนะมันจะเพิ่มคือชีพต่อได้เรื่อยๆผม แย่ละ ถ้าเกิดแม่งตอนนี้ โอ้โห โลกที่เพี้ยโอ้โหฟิตกูแตก จะไหวไหมเนี่ย อ๋อไอ้เหี้ย ขออนุญาต ฟินกูจะแตก น้องกูแตก เออเจ้า กูไหนเนี่ยเฮ้ย เอาหายนู่น นั่นแหละสวย มอนตัวแรกจัดการไปเรียบร้อยแล้วนะผมนะฮะ ต่อไปครับมอนตัวที่2ต่อแต่พอแป๊บนึงนะไดโนกู น้องกู ปึ๊บ เนี่ยหมอน้ำแข็งครับต้องจัดการให้เร็วที่สุดไม่อย่างนั้นไหม นี่นะ ขึ้นใช่ไหม โว้ยหลบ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  หลบแล้วหลบตึ๊บ โอ้ยังหลบอีก นี่นี่นี่เนี่ย หัวไม่ได้แดก โอ้ยลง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 โอ้ยนี่ตัวลงกูเกือบแตก อ๋อ โอ้ยตีนี่ตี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 โอ้โอ้โอ้เนี่ย ในไอไม่ได้ดีนะที่ใช้ตัวละครฟินกูแตกโอ้ เกือบแล้ว นี่นะ เฮ้ยมันลดจังหวะดีนะ แตกโอเค ตัวออกมาแต่แล้วธรรมดาต้องคอมโบนั่นนะ นะ โอ้โห เรียบร้อยผมตัวนี้ครับก็ไม่ขนามือผมหรอกครับ อ๋อจบแล้วครับมอตัวที่2ครับต่อไปตัวที่3ต่อเลยครับผมฮะมาผมต้องไปจะเทคนิคนะ น้องไอ้น้องนุอันดับแรกเลย นักเดินทางเตรียมพร้อมสำหรับการฝึกแล้วหรือยัง นะ Dominator of Wolf หนึ่งหมาใหม่ไม่ตีกันนะ นี่นะ เนี่ย ผมว่าหลบได้ ลบเอ้ยไอ้เหี้ยหลบไม่ได้ว่ะ ไม่ได้อ่ะ โอ้ย เป็นไงโอ้โห โอ้โอ้แย่เออ ชิบหายแล้วมันฟินกูแตกว่ะ ต้องหลบมันนะผมมันนั้นไอ้เชี่ยโอ้โห อย่าละอย่าละหนึ่งไม่ไหวไม่ไหว นี่โหดเกิน ขนาดผม ดูครับ เฮีย ว้ายรูนอากาศลงได้เว้ย โอ้แย่ละ แย่ละ ร่างจริงมันมา มันเบิดร่างแล้วโอ้ ตัวแล้วกันนะ เพื่ออะไรอ่ะ เปิดอะไร โอ้โหท่านโอ้ โหท่าน เบิดเนาะ โอ้โห เนี่ย นี่โอ้ เฮ้ยอันติมานี่เฮ้ยโอ้โห เดี๋ยวแล้ว เออเนียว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 เออ จากการบอลหมาป่ามาแล้วผมเรียบมันเรียบร้อยแล้ว ผมรู้เรื่องแล้วตอนเนี้ย โอเคครับยังเหลืออีกตัวนึงผมที่ผมก็ต้องจัดการมันนะผมฮะไอ้บอสลมมังกรลมผมฮะ มาผม โอ้นี่มันแดน จากอีกมิติหนึ่งใช่ไหมเนี่ยนี่ไงมาแล้วครับผม โอ้มังกรสตอมเลยว่า ดาเวียนะผม ใช้อันนี้แล้วก็กระโดดปุ๊บ ปึ๊บเลยหลบได้เป็นไงล่ะ เนี่ย โอ้ย เนี่ยยิง โอ้ยเหี้ย เฮ้ยไม่โดนโอ้โหเอาใหม่เลย นะ โอ้อะไรวะ โอ้ไม่ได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 ้นอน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  นิ่งโดนเลยโอ้โห หนีเลย เอาอีกมึงเอาอีก ลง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  อ๋อ มังกรมันอึดนะนั่นน่ะ ผมต้องจัดการเกาะมันให้ได้เร็วที่สุดไม่งั้นกูแตกมันน่าจะตายแล้วมั้งเร็ว เออนั่นแหละ มันต้อง combo ปึ๊บก็รีบโดนรีบโดนเร็ว แล้ว combo เฮ้ยเออโอ้โหตายแล้ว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 เออ ไม่ถึง แตกแล้วผมนะฮะโอเคแล้วผมนะฮะ โอ้เหนื่อยจังเลยว่ะ ก็ประมาณนี้ผมนะฮะอาจจะมีทำเป็น EP มั้งผมอย่างต่างประเทศไม่ใช่แล้วอาจจะเป็นประเทศอื่นนะครับจะทำเป็น EP อะไรพวกนี้ผมนะฮะก็สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วผมใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมด้วยนะครับผมนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบายสวัสดีครับ
Now I'm shaking, drinking all this coffee. These last few weeks have been exhausting. I'm lost.